สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก นิวจากช่อง Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องความรักในปี 2564 ดูกันเลยว่าทั้งปีจะเป็นอย่างไร แต่อันนี้เราจะไม่ได้แยกคนมีคนโสดคนมีคู่นะคะ ตรงนั้นในรายเดือนจะตอบโจทย์ได้ละเอียดกว่า อันนี้ขอดูเป็นภาพรวมโดยทั่วไป คนโสดจะได้กำไรนิดนึง เพราะว่าช่วงเวลาไหนที่ใครจะเข้ามาเนี่ยมันจะชัดเจน ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็จะเป็นการดูว่าเอ๊ะสถานการณ์จะปรับยังไงกับชีวิตดี ช่วงไหนควรจะทำอะไรยังไง ก็ดู 10 ใบก่อนเพื่อเป็นแนวทางทั้งปี แล้วก็ดูเจาะในช่วง 3 เดือน ในช่วงทั้งปีในแต่ละเดือนจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเลือกไพ่แล้วกลับมาดูกันค่ะ เอาละได้มาแล้วนะคะ ใบแรกในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิก เอ๊ะ เกิดเดือนละเกิดอะไรยังไงสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ดูได้ที่ใต้คลิปแบ่งแบบของไทยนะคะ ดูได้เลยทั้งลัคนาแล้วก็ราศี ไพ่ใบแรกว่าด้วยเรื่อง Ace of Cups ปีนี้ความรักเด่นแล้วล่ะ ข้างๆ อ้าว Seven of Swords ความรักที่แอบซ่อนเหรอ เดี๋ยวขอดูอีก Chariot Tower <gasps> Death Temperance โอเค Hierophant Page of Cups Three of Wands โอเค ดีขึ้นและใบสุดท้าย <gasps> The Lover นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ตอนแรกเห็น Death ขึ้นมาตกอกตกใจ ปีนี้นะคล้ายๆเรื่องการงานนั่นแหละ คุณต้องตัดอะไรทิ้งแล้วล่ะ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันแย่มาตลอดชีวิต ใครที่ปีที่แล้วแบบ โอ๊ยเครียด เอาไงไม่ได้ หรือแบบมันคาราคาซัง ปีนี้ไพ่ Death ขึ้นมาจบค่ะ หรือไม่งั้นเราเห็นว่าปีนี้ว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคนนะคะ อาจจะมีการเลิกรา หรือว่าหยุดกับความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังคลุมเครืออะไรเงี้ย อะไรที่มันจัดการไม่ได้เราเห็น Death เลิกมาแล้ว หรือบางคนยังไม่เลิกก็จะ 3 เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไง เราเห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าแอบแอบซ่อนๆ บางคนไม่ได้แบบแอบไม่ได้แบบทำผิดนะ แต่ว่าคือเป็นความสัมพันธ์เหมือนคุยกันแต่ไม่ยอมเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะ Ace of Cups ความสัมพันธ์ที่มีความสุขเงียบๆ Seven of Swords อะไรที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ข้างๆมันเป็น Tower และ Death ถ้ามันแย่มาตั้งนานแล้วทุกอย่างถ้ามันไม่ถูกต้อง ปีนี้ความสัมพันธ์จะถูกพังทลาย มันจะจบกันให้ได้ จบไปเลย แต่จบเพื่ออะไร จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าถ้าคุณไม่จบตรงนี้มันก็จะลากยาว คุณเขาไม่สามารถเริ่มอะไรใหม่ๆได้ ไม่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นถ้าใครต้องเลิกรา มีความจำเป็นแบบต้องเลิกอะนะคะ หรือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างให้มันชัดเจน อย่าตกใจอย่ากลัว เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังรอคอยอยู่ ถ้าคุณยื้อไปอีกเนี่ย คุณจะไม่สามารถเดินทางมาถึง The Lover ตรงนี้ได้ คุณจะลากเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเป็นพิษกับคุณออกไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเลิกนะคะ บางคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย บางอย่างที่คุณเป็นมีความลับต่อคู่ของคุณ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันคลุมเครือ มีคู่แล้วยังมีความลับต่อกันอยู่แต่งงานกันไปแล้ว ยังมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง มีพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ลงตัว ไพ่บอกว่าคุณจะได้รับการเคลียร์แล้วก็ความลับที่ซ่อนไว้จะถูกเปิดเผยจากมีคนเข้ามาพบและพังทลาย แล้วเดทบอกว่าคุณจะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ได้เลิกรานะสำหรับบางคู่หลาย ๆ คู่เลยแหละ เพียงแต่ต้องคุณมาต้องปรับความสัมพันธ์ใหม่ให้มันเหมาะสมให้มัน balance เพราะอะไร เพราะ The Chariot กับ Temperance ตรงนี้ขึ้นมา Temperance ตรงนี้ประหลาดตรงที่แปลกกว่าคนอื่นตรงที่ปกติ Temperance มันจะเป็นการแบบเทน้ำใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการข่าวให้ข่าวสาร แต่ตรงนี้เราพูดถึงความการ balance การให้ข้อมูลที่ถูกต้องการรักตัวเองมากๆ แล้วมันขึ้นคู่มากันกับ The Hierophant ซึ่ง จะเห็นว่าเป็นเรื่องของการทำสมาธิ คือคุณจะต้องรู้จักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ ปรับทุกอย่างให้มันเหมาะสม เราไม่ได้แบบหมายความว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เปิดเผยผิดทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมาปรับรูปแบบการคุยให้มันเหมาะสมกับการงานการใช้ชีวิตของคุณทั้งคู่ ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบจนกดกันจนเกินไป แต่อย่าลืมนะ เหมือนไม่รู้เรื่องอะไร ดูตาดีๆ แอบมองอยู่นะจ๊ะ ฉันหลับตาแต่ฉันเห็นนะจะบอกให้อะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ขึ้นคู่มากับ Chariot เราบอกเลยว่าประมาณไกลๆก่อนสงกรานต์เนาะ ชาวราศีพิจิกที่กำลังโสดอยู่มีโอกาสได้พบเจอ คนที่ลักษณะแข็งๆหน่อย พูดจาโผงผาง บางครั้งก็ชวนทะเลาะ ดูไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นี่ขึ้นคู่กันมานี่กวนพอสมควร กวนมากๆนะคะ แต่ว่าเขาดูเขาจริงใจอะ่ะเขาเป็นคนพูดจาแบบพูดตรงๆ พูดไม่ค่อยคิดถึงใคร ชอบก็จะบอกว่าชอบอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ แต่ว่าถ้าเขาชอบคุณเขาก็จะบอกว่าชอบไปเลยอะไรเงี้ย พูดจาไม่น่ารักแล้วเราเองอาจจะไม่ค่อยชอบบุคลิกของเขา แต่เขาจะเข้ามานะคะเขาชอบเรา ถ้าคุณโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนแบบนี้ ทีเนี้ย Temperance กับ The Chariot บอกอีกว่าสถานการณ์เรื่องความรัก คุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจโดยที่ ไม่ว่าคุณจะเลือก this way หรือ that way หรือจะไปทางไหนก็ตามคุณต้องเลือกแล้วล่ะถึงมีโอกาสที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง ลงมือทำอะไรสักอย่างกับความรักนะคะ ทีนี้มาดู Hierophant Page of Cups Three of Wands เราเห็นว่าถ้าใครที่ยังโสดมาจนถึงปลายปีกลางปีโอกาสที่จะเจอคน อีกคนนึงนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า อาจจะเป็นคนเพ้อเพ้อฝันฝันหน่อย หรือเป็นคนที่โรแมนติก ถ้าไม่ใช่เด็กกว่า ก็จะมีลักษณะที่ความเจ้าชู้กรุ้มกริ่มนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเรียบๆเคียงๆ ปลายปีเราบอกเลยว่าปีนี้นะคะปลายปีเป็นจังหวะที่ดีมากมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจได้สานสัมพันธ์เราจะสามารถ balance ชีวิตได้ไม่ต้องไปดูเราจะไม่คิดถึงใครที่เคยยึดติดกับเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือว่าความรักคนนั้นต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ปีนี้คุณจะปลดล็อกคุณจะสามารถเข้าใจถึงคำว่าคนรักโดยที่ความรักไม่ใช่การครอบครอง Three of Wands คุณแค่ต้องการใครสักคนมาเป็นเพื่อนคู่คิดมาเป็นคนคุยด้วยไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะคะแล้วก็น่าจะได้รับคำแนะนำคนนี้ดูเหมือนเด็กแต่ว่าเขาจะมีคำแนะนำที่ดีมาให้คุณนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะได้เจอคนและสานสัมพันธ์แต่ต้องรอก่อนนะโดยเฉพาะจริงๆน่าจะเจอแล้วว่าจังหวะคนที่เข้ามาแล้วดีเลยนะคะน่าจะประมาณ สิงหาเป็นต้นไปก็ใช้ได้ค่อยๆดีค่อยๆทำความรู้จักดีไม่ดีคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลที่เคยรู้จักกันมาก่อนเป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตหรือเป็นคนใกล้ตัวแล้วเพิ่งมาเปิดเผยความรู้สึกกันอย่างเงี้ยก็มีนะคะส่วนคนมีคู่ถ้าคุณเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้พฤติกรรมบางอย่างที่มันเป็นความลับต่อกันหรือว่ามันทำให้เราบั่นทอนเราเนี่ยถ้าคุณเคลียร์จบกลางปีอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหน่อยนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้าถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะไม่ค่อยทะเลาะแต่ถ้าอยู่ด้วยกันอันนี้ทะเลาะหนักนะคะก็ระมัดระวังแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่มาไกล่เกลี่ยให้แล้วครึ่งปีหลังเป็นต้นไปจังหวะทุกอย่างจะดีมากถ้ามีลูกคุณจะโฟกัสที่ลูก ถ้ายังไม่มีมันจะกลับมาดีเหมือนแบบเริ่มต้นจีบกันใหม่ๆแล้วก็ถึงแม้ว่าอยู่ไกลก็จะมีการติดต่อสื่อสารไม่ต้องให้เป็นห่วงนะคะมีการติดต่อกันตลอดแล้วก็หวานแหววกันเหมือนเดิมสามารถเคลียร์ได้ขาเตียงยังไม่หักนอกจากว่าคุณจะไปหักมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วคือปี63หรือช่วง3เดือน2 เดือนแรกอะไรประมาณนี้อันนั้นคือเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อมากแต่ถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้ทุกอย่างก็น่าจะลงตัวค่ะทีนี้มาดูกันค่ะว่าช่วงแต่ละรายเดือนช่วงแต่ละช่วงปีเนี่ยมีอะไรที่ต้องระมัดระวังหรือพาตัวเองออกไปเจอคนมากหน้าหลายตาเพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองบ้าง มาดูกันค่ะมกรากุมภามีนาดูซิว่าคนโสดเป็นยังไง Don't มีคนว่าอีกแล้วไม่ใช่คนโสดอย่างเดียวนะคนรักทะเลาะกันความลังเลไม่แน่ใจความไม่มั่นคงเนี่ย3เดือนแรกเป็น3เดือนอันตรายมากเลยเรารู้สึกว่ามันจะมีบางคู่ที่แบบไม่ไหวแล้วอะ คือ มีอะไรหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้ Five of Swords ทะเลาะกันตลอดมีการพูดจา ให้แบบ ไม่ถนอมน้ำใจกันตลอดเวลาเลยอะ King of Cup ก็ยังรักอยู่นะ Eight of Cup รักอยู่แต่ไม่ไหวแล้วบอกแล้วว่ามันสุดแค่นี้จริงๆอะไรเงี้ยดังนั้น3เดือนนี้เป็น3เดือนอันตรายที่อาจจะมีบางคู่เลิกราหรือหันหลังให้กับความสัมพันธ์ถ้าไม่ได้เลิกกันนะคะแนะนำว่า บางคู่อาจจะห่างกันไปคือใช้วิธีเงียบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าทุกคู่ต้องเลิกกันแล้วทีนี้ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าสถานการณ์มันค่อนข้างล่อแหลมความไม่มั่นใจจะง้อก็ไม่อยากจะง้ออะไรเงี้ยนะคะคือรักเขาแหละแต่ว่าไม่อยากจะง้อมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบ ที่มันคุยกันไม่ลงตัวลังเล ไม่รู้ว่าใครผิดกันแน่อะไรเงี้ยดังนั้นคุณรู้แล้วว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างนี้ขอให้คนที่มีคู่ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ปรับทัศนคติตัวเองนะคะเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆบางที Ace of Cups คือทางออกคือความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องหรือมันทนมานานมันปรับไม่ได้แล้วบางทีคุณอาจจะต้องมีการเคลียร์แล้วก็อาจจะต้องจบความสัมพันธ์กันไปนะคะแต่ถ้ารักษาไว้ได้และยังรักคนนี้อยู่คุณก็จะสามารถเคลียร์และเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆได้ค่ะไพ่ขึ้นมาเป็นจิตวิญญาณเป็น The Moon ของตัวนี้และจิ้งจอกโอ้ย ก็ให้ระวังนิดนึงให้ระวังคนภายนอกเสียงซุบซิบนินทาอาจจะทำให้มีผลต่อความสัมพันธ์ของเรานะคะไพ่บอกว่าอย่างหนึ่งคือช่วงนี้อาจจะจิตตกอาจจะเครียดหลายๆอย่างแล้วก็เนี่ย มันมืดใช่ไหมเราก็เชื่อจิตวิญญาณของตัวเองมันมีหมาป่าและมีแกะคือเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาพูดหรือการทำร้ายการใช้วาจาโดนทำร้ายจากคนอื่นหรือเราไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ตั้งสติดีๆคิดก่อนว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์ขอให้อย่าใช้เขาไพ่มันบอกว่าถึงความเป็นไพ่ความรู้สึกหมดเลยแต่ว่าตามปกติแล้วนะคะบางทีคุณต้องมานั่ง1 2 3 4ก่อนว่าอันไหนใช้ความรู้สึกใช้หัวใจบวกกับสมอง แล้วแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วมันเหนื่อยก็อะไรก็ตามที่มันดีกับเราอะทำเถอะ อย่าลืมรักตัวเองนะคะจิตวิญญาณอ่อนไหวช่วงนี้อย่าให้ใครมาทำร้ายคุณมากจนเกินไปเราบอกแค่นี้นะคะถัดมาค่ะ ปีนี้นะคะมกรามีนาเมษาพฤษภามิถุนา เป็นช่วงฮอตเราว่า3เดือนนี้คุณจะเป็นช่วงฮอตมาก ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะแต่รู้สึกว่ามีคนสนใจโดยเฉพาะช่วงประมาณหลังสงกรานต์เป็นต้นไปพอคุณเริ่มนิ่งแล้วเนี่ยคนก็จะเริ่มเข้ามาหาค่อนข้างเยอะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใครเข้ามาจีบเพียงแต่ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันเจ๋งจังวะทั้งผู้หญิงผู้ชายอะนะคะจะรู้สึกว่าคุณดูเปล่งปลั่งดูดีดูเลิศดูแบบรักษาสุขภาพตัวเองทำงานเก่งแล้วก็ดูนิ่งอะจะเป็นที่หมายตาของคนอื่น ถ้าไม่มีใครมาจีบไม่ต้องตกใจบอกเลยว่าคุณก็ฮอตอยู่ฮอตจนเขาไม่กล้าเข้ามาค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คุณจะเริ่มปรับตัวได้แล้วนะคะอาจจะต้องคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้สักหน่อยถ้าคนมีคู่นะคุมตัวเองเอาไว้สักหน่อยแล้วก็แต่ไพ่บอกว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจะสามารถปรับได้ ส่วนคนโสดปีนี้ช่วงเนี้ย มันมีคนเข้าอยากเข้ามามีคนพยายามที่จะติดต่อสื่อสารคุณจะได้เมสเสจอะไรเก๋ๆมาบอกแล้วว่า มี message มีคนคาบข่าวมาบอกว่าคนนั้นชอบคุณนะ คนนี้ชอบคุณนะ แต่เขาไม่กล้าเข้ามาเป็นไพ่ message ทั้งสองอย่างเลย มีทั้ง message มีคนส่งข่าวนะคะ เนี่ย แต่ที่น่าแปลกใจคือเฮ้ยทำไมไม่มีใครเข้ามาจีบเลย มีคนสนใจ มีคนอยากคุย แต่ว่าเหมือนคุณเกินเอื้อมสำหรับเขาอ่ะในช่วงปีนี้นะคะ แล้วก็อาจจะบางครั้งอาจจะดูเกรี้ยวกราด หรือว่าดูเก่งจนเกินไปทำให้คนกลัว ก็ได้แอบมองอยู่ห่างๆ ทีนี้มาดูค่ะ กรกฎา มาละ กรกฎาสิงหา กันยา เป็นช่วงที่มีโอกาสที่คนเจ๋งๆจะเข้ามา จะได้รู้จักคนเจ๋งๆ คนมีเงินคนโปรไฟล์ดีนะคะ ก็เนี่ยไพ่บอกแล้วว่ามันเป็นช่วงใครที่โสดมานานจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา คนนี้บอกเลยว่าสมน้ำสมเนื้อ โปรไฟล์ดี เพื่อนดูเห็นแล้วเพื่อนก็แอบอิจฉาอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่เหมาะ ใช้ถ้าพูดไม่ได้พูดถึงความถึงลักษณะนิสัยนะ แต่พูดถึง พื้นฐานโดยทั่วไปเหมาะกับเรามากๆ The Strength ปราบอยู่ พายุฉันยังเอาอยู่เลยไอ้แค่สิงโตแค่นี้ก็กลายเป็นลูกแมวอะเลี้ยงทำไมเลี้ยงแมวกับสิงโตต่างกันตรงไหนอะไรเงี้ยนะคะ คือบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามา คนคนนี้ อาจจะเจ้าชู้มาก่อน หรือเป็นคนที่มองตัวเองอีโก้ค่อนข้างสูง แต่พอมาเจอเราแล้วสยบเลยค่ะ แต่เขาจะชัดเจนนะ ซึ่งคุณจะต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะเอายังไง จะยอมคบหรือไม่คบ ไพ่บอกแล้วว่าคุณมีโอกาส เขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ เป็นคนเก่ง เก่งจนขี้โม้อะ เก่งจนดูหน้าหมั่นไส้อะ แต่เขามายอมสยบของคุณ ไพ่บอกว่ามีทางเลือกที่จะเข้ามา แล้วก็มีไพ่ดอกไม้ ไพ่ดอกไม้หมายถึงการ support เขาจะเข้ามาดูแลคุณ อยากจะดูแล อยากช่วยเหลือ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ถ้าคุณผู้ชายเนี่ยคุณจะเจอคนที่ เรารู้สึกว่าคุณจะเจอคนที่ สยบคุณอยู่ เป็นคนที่คุณอยากจะเข้าหา เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคนเนี้ยเอาคุณอยู่อะ เจ๋งเก่ง ถ้าพบคนราศีพิจิก ถ้าไม่เก่งคุณก็ไม่อยากจะคุยกับเขา มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ค่ะ ส่วนคนมีคู่ ปีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะสร้างพื้นฐานดวงชะตาซื้อกู้อะไรสักกู้แล้วอะไรอะ ซื้อบ้านซื้อที่ออกรถร่วมกันให้มันมีความผูกพันให้มันมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือว่าแฟนคุณเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ก็คือ คนที่มีความเป็นเพศหญิงในความสัมพันธ์จะเป็นคนนำทาง คุณจะต้องฟังเขามากๆ แล้วปีนี้น่าจะต้องตัดสินใจสร้างหลักสร้างฐานอะไรบางอย่างแล้วล่ะ เราเห็นอย่างนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ ทีนี้มาดู ปลายเดือนโอ้ท้องเลย ทีนี้ The Empress นะคะ Knight of Wands Judgment เอาล่ะ ก็มาเนี่ยปีนี้เราว่าคนคนนี้คนที่เหลือมาถึงรอด 3 เดือนสุดท้ายนั่นคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่จะไปต่อกับคุณ Judgment บอกว่าเนี่ยมันเป็นคู่เวรคู่กรรมทำบุญทำกรรมเวรร่วมกันมานะ ก็น่าจะเป็นคนนี้ที่คุณรู้สึกว่าคลิก แล้วก็ถ้าอยากจะไปต่อก็อยากจะไปต่อกับคนคนนี้ แต่เราไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเนื้อคู่นะ ต้องบอกก่อน ขอให้ไปดูคำนิยามเรื่องเนื้อคู่ให้ดี เนาะ The Empress บอกว่าพูดถึงคนแต่งงานหรือคนมีคู่แล้วมีโอกาสตั้งครรภ์ตั้งท้องมากๆค่ะ หรือว่ามีโอกาสที่จะสร้างหลักฐาน อันนี้หมายถึงที่ดินทำการเกษตร หรืออะไรบางอย่างที่มันออกดอกออกผลนะคะ หมายถึงการตั้งบริษัทหรือแบ่งสาขาอย่างนี้ก็ได้ หรือทำอะไรเพิ่มเติมหรือมีลูกอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมกันกับคนรักถือว่าดีมากๆนะคะ Knight of Wands บอกว่า มีการปรึกษามีการเข้าขากันได้ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียว มีการเป็นคู่คิดในเรื่องธุรกิจ เป็นที่ปรึกษาถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะได้ ส่วนคนมีคู่ปีนี้คนนี้ ถ้าเป็นผู้ชายได้ดวงนารีอุปถัมภ์แน่ๆ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คนจากต่างถิ่นแดนไกล คนจากที่ไกลๆ ก็เหมาะสมกับคุณดี แล้วก็บอกเลยว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แต่ว่าส่งเขาเรียกว่า connect กันอะมันมีความสัมพันธ์ มันมีความรู้สึกที่ดี ปลอดภัย safe นะคะไขกุญแจ ปิดกุญแจแล้วได้The Sun ขึ้นมา ความสำเร็จ เนี่ย ถ้าจะแต่งก็แต่งได้ แต่อาจจะไม่ได้มีพิธีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ หมายถึงการตัดสินใจเข้ามาอยู่ร่วมกันก็ได้ ดังนั้นปลายปี ตั้งแต่ช่วงนี้ปลายปีความรักดีมากนะคะ อยู่ให้รอดอยู่ให้ถึงอย่าเพิ่งปลง อย่าเพิ่งแบบถอดใจ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าไม่เอาแล้ว เบื่อแล้วเรื่องความรัก คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอหนทางที่เหมาะสมกับคุณจริงๆ แต่ว่า เนี่ยปีนี้มันมีคนเข้ามาแน่ๆ แล้วมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานนะคะ ที่จะได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนได้เจอกันเรียกเจอคนที่ถูกใจ โอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ เดี๋ยวกำลังพิจารณาอยู่ว่าเราอยากได้ไพ่ Oracle ของอีกตัวหนึ่งเป็นไพ่เลือกไพ่สำรับ Believe in your own magic ค่อนข้างแรงนะคะ แต่เป็นคำถามที่เราเห็นแล้วว่า ต่อไปเนี่ยบางคนน้ำตาเล็ดแน่ๆเลยอะ่ะแต่ว่ามันจะค่อนข้างตรงอะ่ะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูนะคะไพ่เนี้ย Answer is simple อันนี้ซอฟๆนะคะ จะแนะนำอะไรในปีนี้ ใบแรกนะคะของชาวราศีพิจิก Don't sweat the small stuff ความรักนะ บางอย่างมันมีคนเข้ามาเยอะแยะ ถ้าไม่ชอบไม่รักก็ไม่ต้องไปสนใจ หรือว่าเรื่องบางเรื่องเพื่อนบอกว่า แกต้องมีแฟนสิแกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าแบบเนี่ยเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่แบบต้องรักอะไรกันเนี้ยก็แล้วแต่ที่เขาจะว่าไว้อะนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องหลักๆสำหรับชีวิตมันไม่ได้เป็นผลกระทบสำหรับชีวิตเราเลย อย่าไปสนใจมันค่ะ เรื่องเล็กเรื่องน้อยปลาซิวปลาสร้อย Let go and flow ปล่อยมันไปนะบางทีก็ต้องปล่อยจังหวะชีวิตคุณจะไปดึงไปฝืนอย่างเดียวไม่ได้ ดูซิว่าเขาจะพาไปถึงไหน let go and flow บางทีบางช่วงจังหวะพาไปรู้จักใครบางคน บางช่วงพาเดินมาถึง โดนจับได้แอบมีแฟนแอบมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยหรือบางช่วงที่แบบจำเป็นที่ต้องห่างจากคนรักยังไม่ได้เลิกอะไรเงี้ยมันก็เป็นช่วงจำเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ เราจะดึงทุกอย่างดึงดันทุกอย่างไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางแล้วปล่อยมันเป็นไปตามวิถีของมันบ้างนะคะ และใบสุดท้ายของปีนี้ Clean up your mess ใครที่ทำอะไรเอาไว้แล้วแบบความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวายอ่ะยังเลิกกันไม่เสร็จไม่ขาดตัดไม่จบหรืออะไรบางอย่างหรือเคลียร์กันไม่ลงตัวไพ่บอกว่ากลับไปเก็บกวาดก่อน มันจะเห็นได้ไงว่าคุณทำอะไรมาเนี่ยมันก็ยังดูเป็นป่าๆอยู่เพราะอะไรเพราะมันรกถ้าคุณเก็บถ้าคุณกวาดคุณจะเห็นสิ่งที่คุณตั้งใจทำความสัมพันธ์ที่บ่มเพาะหรือว่า หนทางทางออกมันก็จะปรากฏขึ้นมาสู่สายตานะคะ ดังนั้นปีนี้ไพ่แนะนำอย่างเดียวเลยคือ 1. เก็บกวาดให้เรียบร้อยอะไรที่มันไม่สำคัญก็ทิ้งไป อย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่ากับมันมาก let go and flow และเรื่องบางเรื่องที่ control ไม่ได้หรือบางอย่างเนี่ยก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตามความรู้สึก ปล่อยไปตามจังหวะชีวิตของมันที่ควรจะเป็นนะคะ โอเค อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังในช่วงรายเดือนด้วยนะ รายเดือนจะละเอียดแล้วก็จะมีการแบ่งสถานะ จะมีรายละเอียดมากกว่านี้ โอเคค่ะ เจอกันนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังเรื่องงานด้วยนะ สวัสดีค่ะ